ในการขับเคลื่อนชุมชนท้องถิ่นตื่นรู้ครั้งนี้เนี่ยหัวใจสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ทางพื้นที่ภาคกลางให้ความสำคัญคือการทำระบบฐานข้อมูลที่สามารถแปลงเป็นระบบสารสนเทศได้ในทันที เราค้นพบว่าการทำงานหลายปีที่ผ่านมาในการดูแลสุขภาวะของคนในชุมชนเนี่ยมันมีการเก็บข้อมูลของอสมหรือคนในชุมชนเยอะมาก แต่ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยถูกส่งต่อไปตามหน่วยงานหรือผู้ที่รับผิดชอบหลัก แต่ว่าคนในชุมชนจริงๆที่เป็นคนที่จะต้องใช้ข้อมูลในการแก้ไขปัญหาเนี่ยเข้าไม่ถึงการแปลงระบบข้อมูลสู่การวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพราะฉะนั้นในพื้นที่ภาคกลางเราจึงเห็นความสำคัญตรงนี้ และเราอยากจะปิดช่องว่างตรงนี้ โดยการที่เรานำแอปพลิเคชัน Epic College File เข้ามาใช้ในการแปลงข้อมูล เพื่อให้เกิดแบบสอบถามที่คนในชุมชนที่เป็นทีม Active Citizen Group จะต้องไปเก็บ เพื่อให้เห็นสถานการณ์สุขภาวะของคนในชุมชนขึ้นมา
ก็คือถ้าเรามีข้อมูลเนี่ยมันจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นมากกว่าการพูดขึ้นมาลอยๆว่าโอ้ยมีโรคเบาหวานความดันเยอะเลยมีคนสูบบุหรี่เยอะเลยมีคนดื่มเหล้าเยอะเลยอย่างเงี้ยก็คือรู้แค่นั้น แต่ว่าถ้ามันเป็นตัวเลขเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นนะว่ามันมีความรุนแรงแค่ไหนเมื่อเปรียบเทียบ กับตัวเลขกับประชากรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย มันจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเนี่ยมีคนป่วยเนี่ยจาก100 คนเนี่ยป่วยเป็นความดัน70 คนนะ30 คนนะหมู่นี้อะไรอย่างเงี้ยจากหมู่เล็กๆเนี่ยต้อง30 คนหมู่ใหญ่เป็น100เป็นตั้ง70เงี้ยมันไม่ไหวแล้วนะเราจะนิ่งเฉยไม่ได้แล้วไม่ใช่ว่าเยอะคนนั้นก็เยอะอันนี้ก็เยอะแต่ว่ามันไม่เห็นชัดเจนแต่ว่าพอเรามีข้อมูลเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วซึ่งเราจะหยุดรอไม่ได้แล้วอ่ะต้องรีบแก้ไขแล้ว
เราเริ่มจากการเก็บข้อมูลจากแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราก็ใช้ทีมอสมอันดับแรกเราใช้ทีมของอสมเลยครับ เพื่อมาขับเคลื่อนเก็บข้อมูลในหมู่บ้านครับ แล้วเราก็เชื่อมโยงไปกับโครงการของ Smart Farm ของปตทโดยเอากลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เข้าไปใน Smart Farm เพื่อกำหนด กฎสำหรับกลุ่มเป้าหมายครับหนึ่งเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของเราครับ มีสุขภาพที่ดี มีอาชีพที่มีรายได้ แล้วก็สุขภาพดี
ระบบที่กองการศึกษาได้ใช้เนี่ยครับก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์สำหรับการดูแลเกี่ยวกับสุขภาวะของเด็ก สามารถนำไปใช้ในการดูแลว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยมีความบกพร่องด้านไหน ด้านร่างกาย ด้านจิตใจ หรือว่าด้านสติปัญญา เราสามารถตรวจสอบได้ ถ้าด้านไหน ที่มีปัญหาเราก็จะไปเสริมด้านนั้น
ด้วยตัวระบบ ePECONET 5 ตรงนี้ครับมันทำให้ข้อมูลในการเก็บเนี่ยถูกแปลงไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูล และสามารถนำข้อมูลไปแปลงเป็นระบบสารสนเทศผ่าน Data Studio ซึ่งพอคนที่เป็นทีม Active Citizen Group เนี่ยลงไปเก็บข้อมูลเนี่ยครับภายใน1อาทิตย์เนี่ยข้อมูลชุดข้อมูลต่างๆ เหล่านี้จะถูกแปลงเป็นสารสนเทศที่เขาสามารถใช้ข้อมูลได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวระบบข้อมูลไม่ใช่ข้อมูลที่นิ่ง เพื่อส่งต่อให้หน่วยงานนำไปดำเนินการเพียงอย่างเดียวละ แต่มันกลายเป็นข้อมูลที่แปลงไปสู่การสามารถให้ใครก็ได้ที่สนใจหรือทีม Active Citizen Group สามารถดึงไปใช้ในการออกแบบไปใช้ในการวางแผนในการกำหนดมาตรการต่างๆ ในระดับบุคคลและในระดับครอบครัว อันนี้คือความสำคัญที่พื้นที่ภาคกลางให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ